สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 20 พฤษภาคม 2565 นะครับ วันนี้แนะนำรถ 2 คันนะครับ คันแรกเป็นคูโบต้า KRT 140 นะครับ เครื่อง 14 แรงนะครับตัวนี้ คันนี้ราคา 85,000 นะครับ 85,000 ตามสภาพนี้นะครับ ราคาก็ลดได้นิดหน่อยนะครับ คันนี้จะเป็น อิซากินะครับ TS 2205 นะครับ คันนี้ ตัวรถกับผาน 2 ใบนะครับ ราคา 49,000 นะครับ ลองดูคันนี้ก่อนนะครับ คูโบต้า KRT คันนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ มีแบตเตอรี่กับ ใส่แบตเตอรี่ก็เพิ่มอยู่ประมาณสัก 3,000 นะครับ พวกบวกไดด้วย ไดสตาร์ทไม่ค่อยดี เช็คไดประมาณ 3,000 นะครับ ถ้าตามนี้ก็ 85,000 ลดได้อยู่นะครับ ราคาต่อรองลดได้ คันนี้ก็ไม่มีใบดันนะครับ หาง 3 เป็นฐาน 3 ใบนะครับ แถมล้อเหล็กแล้วก็คาดนะครับ อันนี้ อุปกรณ์ ให้หมดเลยนะครับล้อเหล็กคาด 85,000 นะครับ ต่อรองได้ส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็น ตัวรถนะครับ ตัวรถแล้วก็ผาน3แล้วก็คาดแล้วก็ล้อเหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องสูบเดียวนะครับ สูบเดียว สูบเดียวขับเคลื่อน2ล้อหลังนะครับ มี PTO ปั่นได้นะครับตัวนี้ PTO ใช้ตัดหญ้าใช้ปั่นโรตารี่ได้นะครับ เกียร์เป็น6เกียร์เดินหน้านะครับ6เกียร์เดินหน้าต่อ2เกียร์ถอยหลังนะครับ ดูรอบคันกันดูนะครับ ผ่าน3ใบนะครับแถมเวทถ่วงนะครับ PTO ทำงานได้นะครับ ไฟติดมาลองเปิดไฟได้ติด เครื่องดีนะครับสตาร์ทติดง่าย หม้อน้ำปกตินะครับ เป็นเครื่องสูบเดียวซ่อมง่ายนะครับดูแลง่าย ยิงไฟ น่าจะไม่ติด หัวไฟขาด ยางก็ดีนะครับยางหน้าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ยางหลังก็สัก 60% นะครับ ดอกมีดอกแต่ว่า มีดอกนะครับ ดอกยังได้อยู่ครับใช้ได้อีก หลังคาดีไม่แตกนะครับมาชมคันต่อไปนะครับเป็นอีสกิเครื่อง2สูบนะครับ22แรงนะครับรุ่น TS 2205นะครับคันนี้ ยางก็พอใช้งานได้นะครับสภาพ 40-50% นะครับ ไอ้ <laughs> ขายแก๊กหนึ่งแล้วก็บิดเผาหัวตัวนู้น บิดไปทางนู้นเผาหัว แล้วก็บิดสตาร์ท เผาหัวไปก่อนรุ่นนี้ต้องเผาหัวนะครับเครื่องสองสูบ เผาหัวแล้วก็สตาร์ทนะครับ <coughs> รุ่นนี้เครื่องยนต์2สูบนะครับ <coughs> ฐาน2ใบ ใบประมาณใบ22นะครับตัวนี้ มี PTO ปั่นใช้งานได้นะครับหางขึ้นลงปกตินะครับ ยางก็พอมีดอกนะครับสภาพ 50% ได้อยู่นะครับยางหน้าก็พอใช้งานได้นะครับ ดินแข็งนะครับ เครื่องดีนะครับคันนี้เครื่องดี ราคา 49,000 นะครับราคาเบาๆนะครับตัวนี้ เดี๋ยวลองดินนิ่มนะครับ ริมๆนี่ ริมๆเลย เอาริมๆเลยดินนิ่มๆเลย ลองดูกำลังดินนิ่มๆนะครับไฟหน้าติดข้างหนึ่ง ลงข้างๆเลย ดินนิ่มหน่อยเข้านะครับ เอาดีแรงดี กำลังดีเลยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับตัวนี้ ยังไม่เป็น power นะครับ ก็ไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับพอได้อยู่ ราคาเบาๆนะครับสภาพนี้ถูกกว่า รถสูบเดียวอีกนะครับ 49,000 นะครับตัวนี้ 49,000 ใครหาไปไม่ผิดหวังนะครับตัวนี้แรงใช้งานได้จริง ใช้งานได้จริงนะครับไถได้จริงนะครับตัวนี้ <coughs> เครื่องเกียร์ดี ไฮดรอลิกปกติ ขายกันตามสภาพนี้นะครับราคา 49,000 นะครับ เดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับ <coughs> ลองดูเพลาปั่นนะครับเพลาปั่น PTO เพลาปั่น PTO มี4ระดับนะครับมี4เกียร์นะครับ ยางก็ประมาณนี้นะครับพอได้อยู่มีฝาอยู่ข้างหนึ่งนะครับ เครื่อง ล้อนะครับไฟหน้าติดข้างหนึ่งมี ตะกร้าใส่ของด้านหน้านะครับ เครื่องดีอยู่นะครับ มาดูเกียร์นะครับตัวนี้จะเป็น slow high ด้านข้างตัวนี้ก็เป็น slow high เหมือนกันนะครับ เกียร์จะเป็นฝาก1 2 3นะครับแล้วก็มีถอยตัวนี้จะเป็นเกียร์หลักนะครับ1 2 3ถอยPTO จะมี4เกียร์นะครับ1จะเป็น1 2แล้วครับ3 4นะครับมี4เกียร์ ฝั่งนี้เป็นคลัตช์นะครับ ด้านโน้นเป็นตัวนี้กันปีนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกนะครับคันเร่งเท้า หม้อน้ำก็ น้ำเหนียวไม่ได้ล้างนะครับ หม้อน้ำปกติอยู่นะครับ น้ำข้นไม่ได้ล้างเครื่องไม่มีไอนะครับ มีนิดเดียวนะครับบางๆมองไม่ค่อยเห็นหรอกครับก็เครื่องดีอยู่นะครับเครื่องพอได้อยู่ เครื่องสตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวดับแล้วอ่ะลองสตาร์ทใหม่ดูจังไง เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูใหม่นะครับ บิด เร่งคันเร่งหน่อยเร่งคันเร่งหน่อยเร่งคันเร่งเร่งคันเร่งนิด 49,000นะครับตามสภาพนี้นะครับ ก็พอใช้ได้นะครับเครื่อง กำลังดีอยู่ ราคาเบาๆนะครับ 49,000 บาทนะครับสนใจ คันไหนก็ติดต่อสอบถามได้นะครับคันนี้ 85,000 นะครับแถม มีล้อเหล็กให้นะครับแล้วก็ล้อ แล้วก็คาด อันหนึ่งนะครับคาดด้วย ราคา 85,000 นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ